ครั้งนะคะก่อนเข้าหอประชุมด้วยนะคะ นะคะหรือว่าที่ตรงนี้นะคะถ้าท่านใดที่ได้ยินเสียงแล้วนะคะให้เรา
บัณฑิตจากคณะศึกษาศาสตร์นะครับ เอกสาขาภาษาอังกฤษ
เป็นบัณฑิตจากคณะนิติศาสตร์ค่ะ
เอ่อคณะวิทยาลัยการจัดการค่ะ
คณะศึกษาศาสตร์ครับผม
คณะนิติศาสตร์ค่ะ
คณะวิทยาลัยการจัดการเพื่อการพัฒนาค่ะ
โอ้ ถ้าถามว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ฝ่าอุปสรรคอะไรมาบ้างนี่คือแบบ ร้อยแปดพันอย่างมากๆ มีทั้งแบบ น้ำตาความสุขความทุกข์ก็คือผ่านมาหมดแล้ว แต่ทุกๆอย่างที่ผ่านมามันก็จะหล่อหลอมให้เรากลายเป็นคนที่โตขึ้น แล้วก็สามารถผ่านทำทุกอย่างอะไรไปได้ด้วยดีมากขึ้น
ก็ตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่ก็ผ่านอุปสรรคมามากมายเหมือนกันค่ะ เพราะว่าคณะนิติก็คือต้องอ่านหนังสือเยอะอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ผ่านมาได้จนจบปีสี่ค่ะ
ก็จะเป็นอาจารย์แล้วก็พี่ๆที่ในสาขาค่ะดูแลดีมากเลยช่วยคอยตามอะไรแบบนี้ค่ะ
สี่ปีที่ผ่านมาเจอมิตรภาพที่หลากหลายมากค่ะ เป็นสี่ปีที่คุ้มค่ามากเลยค่ะกับการเรียนนิติศาสตร์ค่ะ
ประทับใจตั้งแต่เข้ามาในรั้วมหาลัยเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสาขาวิชา อาจารย์ หรือว่าสังคมในภายในของมหาลัยมอทักษิณนั่นเองครับผม
ได้เจอสังคมใหม่ๆค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆ ได้เจออาจารย์ได้มีความรู้เพิ่มขึ้นเอามาต่อยอดกับชีวิตจริงได้ค่ะ
ก็ประทับใจในทุกๆด้านค่ะ ในการเป็นนักศึกษาที่นี่เพราะว่า มีทั้งการเรียนทั้งกิจกรรมที่ดีค่ะ
รู้สึกว่าเป็น part ที่ทำกิจกรรมของพวกคณะของพวกสาขาอะไรเงี้ยมันทำให้เราสนิทกับเพื่อนมากขึ้น แล้วก็แบบสนิทกับรุ่นน้องมันทำให้เรารู้สึกว่าการมาเรียนมหาลัยอ่ะมันไม่ได้มีแค่เรียนหรือสอบอย่างเดียวมันมีกิจกรรมที่ทำให้เรา joy อะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น
รู้สึกภาคภูมิใจมากเลยค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้น้องก็ไม่สบายแล้วก็ได้ พักการเรียนไปอยู่ช่วงนึงอะค่ะทีนี้น้องก็มีความตั้งใจมีความพยายามก็เลยมาสมัครต่อค่ะแล้วก็ตอนนี้น้องก็สำเร็จแล้วค่ะก็เลยครอบครัวมีความภาคภูมิใจในตัวน้องมากๆเลย
ปลื้มใจมากเลยเพราะว่าพอดีน้องก็เป็นลูกคนเดียวนะ ถึงให้ความหวังอยู่ที่เขาแหละ
เนี่ยค่ะที่ว่าลูกสาวได้รับปริญญาและก็คือภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้ค่ะลูกสาวก็คือไม่เขาไม่ทำให้ผิดหวังเขาตั้งใจเรียนคือใบปริญญาใบแรกของบ้านค่ะ
จะฝากให้น้องๆบัณฑิตนะคะทุกๆคนมีความตั้งใจในการทำงานก็เป็นคนดีของสังคมค่ะมีความรับผิดชอบตั้งใจทำงานขยันทำงานค่ะนำความรู้ที่ได้รับมาจากมหาลัยเนี่ยค่ะไปใช้ประโยชน์ให้เต็มที่ค่ะเพื่อพัฒนาประเทศชาติและก็สังคมต่อไปค่ะ
นิติว่าจะเข้าสู่ทำงานนะคะคือให้ มีความตั้งใจมีความ ขยัน มีความ อดทนมานะในการทำงานให้สมกับที่ว่าเราได้เรียนมาเหนื่อยแล้วที่ว่าเป็นภาคความภาคภูมิใจของพ่อแม่ค่ะ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับน้องให้น้องเอ่อจบไปแล้วใช้วิชาความรู้ในทางที่ถูกต้องค่ะแล้วก็เป็นคนดีนะมีอยู่สามอย่างค่ะทำงานเราจะเดินอดทนสื่อสารแล้วก็ขยันสามอย่างค่ะก้าวหน้าแน่นอนค่ะ
หนูจะฝากพี่บัณฑิตทุกคนนะคะว่าหนูยินดีกับพี่มากๆเลยนะคะ ก็ขออวยพรให้วันข้างหน้าพี่ๆทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะ
รู้สึกยินดีกับพี่เป็นอย่างมากครับผมที่วันนี้เนี่ยได้รับปริญญาและขอให้พี่ๆเนี่ยทุกคนได้ประสบความสำเร็จในชีวิตครับผม
นะครับก็ขอให้พี่บัณฑิตทุกคนนะครับได้ทำงานอย่างราบรื่นนะครับแล้วก็เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีด้วยครับขอบคุณมากครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกคนด้วยนะคะ อันนี้อาจจะไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิตนะคะ มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นยังไงก็ขอให้สู้ๆนะคะ